Water and
สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2557 ครับ Vlog PP125 ของเรานะครับ ถูกเพื่อนคนหนึ่งนะครับชรินท้าทำ Ice Bucket Challenge เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ต่อโรคที่ชื่อว่า ALS อย่างที่ไอ้จ๊อบกับไอ้เกมทำเมื่อวาน แล้วก็อย่างที่มะนาวได้อัปโหลดไปเมื่อวันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเพิ่มความตระหนักรู้ต่อโรคนี้อย่างจริงจังวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าเจ้าโรค ALS นี่มันคืออะไรกัน ALS เป็นภาษาอังกฤษที่ย่อมาจาก Amyotrophic Lateral Sclerosis ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ศัพท์มันยากมากเป็นศัพท์แพทย์ด้วย แต่ถ้าจะอธิบายนะครับว่าโรคนี้เป็นยังไง โรคนี้เนี่ยคือการที่เซลล์ประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งในสมองและในไขสันหลังของร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยจะเสื่อมสภาพและทำให้กล้ามเนื้อตายนะครับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือแน่นอนว่าคนไข้จะไม่สามารถขยับตัวได้ กล้ามเนื้อฝ่อไปในที่สุด และนอกจากนั้นคือไม่สามารถหายใจได้และส่วนมากจะนำไปสู่ความตายนะครับ คนที่เป็นโรคนี้และมีชื่อเสียงอย่างน้อยที่ผมรู้จักกันนะครับก็คือคุณสตีเฟนฮอว์กิงนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษนะครับที่นั่งรถเข็นแล้วก็ใช้หุ่นยนต์พูดอะไรประมาณนั้นนะครับสตีเฟนฮอว์กิงหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยิน คนนี้ก็เป็นโรคนี้นะครับ คือน่าจะได้ยินกันในชื่อโรคลูเกริกหรือว่าเป็น motor neuron disease อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็คือความหมายคือว่าเป็นโรคของ เซลล์ประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวนั่นเอง แต่กรณีของสตีเฟนฮอว์กิงเป็นกรณีที่ไม่ปกติที่สามารถอยู่รอดได้นานนะครับ คือมีหลายกรณีเหมือนกันแหละที่สามารถอยู่รอดได้นาน แต่ว่าของสตีเฟนฮอว์กิงก็เป็นกรณีหนึ่งในกรณีนั้น ซึ่งน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากในคนที่เป็นโรคนี้ทั้งหมดนะครับ ที่น่ากลัวก็คือว่าแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้สาเหตุหลักของโรคนี้ นอกจากนั้นก็คือยังไม่มีวิธีที่จะรักษาให้หายขาด หรือว่าไม่มีวิธีที่จะหยุดการเสื่อมสภาพของเซลล์ประสาทได้ แต่ในตอนนี้นะครับก็มียาที่สามารถชะลอการเสื่อมสภาพ ชะลอการ พัฒนาตัวของโรคไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็ยังมีโอกาส แล้วก็ยังมีสมาคมอย่างสมาคม ALS Association ที่เป็นคนเริ่มต้นไอ้เจ้า Ice Bucket Challenge เนี่ยนะครับ ซึ่งคอยสนับสนุนผู้ป่วยโรคนี้ให้สามารถมีชีวิตต่อไปได้ ใครที่สนใจสนับสนุนสมาคม ALS Association ก็สามารถทำวิดีโอ Ice Bucket Challenge นะครับ หรือว่าเผยแพร่วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ ALS ต่อไป หรือว่าจะบริจาคโดยตรงที่ทางเว็บไซต์ของ ALS Association เองก็ได้ ผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างครับ วันนี้ก็ขอจบลงสั้นๆ แค่นี้แล้วกันไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog PP125 วันอังคารหรือวันพุธโดยมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบ วันเสาร์หน้ากับเกม และวันอาทิตย์หน้ากับผมครับ แล้วเจอกันครับ